น้องเฌอได้ขนมอะไรมาคะ
ได้ปู
ได้ปูไหนดูซิ ว้าว ไหนแกะยังแกะดูสิ แกะให้แม่ดูหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
ไง
ไหนอะหันหน้ามาดูอะมันเป็นยังไง ไหนอะเอาเอามาใกล้ๆสิ
นี่ไง
เออ ว้าว มันมีตาด้วย มีปากด้วย ลองชิมดูสิมันอร่อยไหม ลองชิมดู ไว้อร่อยไหมอะ อร่อย <laughs> เฮ้ยอะไรได้กินอะไรมันอะกินตามันเหรอ ตามันหลุด <laughs> ตามันหลุดเหรออืมตามันหลุด เอาใหม่ เอาติดไว้ได้ไหม
ไม่ได้
ไหนติดได้ไหม ติดไม่ได้เหรออุ้ยติดได้ เฮ้ยติดได้ด้วยอะไหนชิมดูสิดิมดูอีกดิ ทำไมต้องไม่กัดอะกัดไม่ได้เหรอ ไม่กล้ากัดเหรอ
ไม่ได้
นี่นะ เวลาจะกินใช่ไหม เรากินเสร็จแล้วเราต้องไปทำยังไงคะ ไปแปรงฟันใช่ไหม แปรงฟันออกด้วยเพราะว่าฟันจะผุใช่ไหมคะ ฟันจะผุนะ ถ้ากินขนมก็ต้องไปแปรงฟันออกนะคะ เดี๋ยวฟันผุนะ โอเค อ่า ฝากติดตามช่องน้องเฌอ YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย